สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ครูโยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี อำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับ ตรงนี้เป็นไร่ทุเรียน ประมาณเกือบ30ไร่นะครับ ก็เริ่มปลูกทุเรียน เนี่ยเขาจะปลูกทุเรียนเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านอ่ะ เป็นต้นตอ แล้วก็เอาทุเรียนพันธุ์หมอนทองพันธุ์ ต่างๆ พันธุ์ชะนีพันธุ์ก้านยาวอะไรต่างๆเนี่ยมาเสียบยอด วันนี้ครูโยก็จะมาเสียบยอด หรือเปลี่ยนยอดเนี่ยก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ มาให้ที่ดินแปลงนี้ แล้วก็จะมาดูว่าที่ดินแปลงนี้ดินเป็นยังไงเหมาะสมกับการปลูกทุเรียนหรือเปล่า เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูบรรยากาศรอบๆไร่กับครูโยก่อนนะครับผม ที่ไร่แห่งเนี้ย เขาจะปลูกทุเรียน ระยะห่างประมาณ8 เมตร นะครับ ระยะห่างประมาณ8เมตรต่อแถว แล้วก็ หน้าหลังอ่ะ8เมตรหมดทุกอย่างนะครับผม แล้วก็จะมีต้นกล้วยปลูกแซมเพื่อที่จะให้ร่มเงาของทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ2ปีกว่าๆ3ปีกว่าๆพวกนี้คือได้รับการเปลี่ยนยอดมาหมดแล้ว แต่ครูโยไม่ได้มาทำแต่ตอนนี้ก็ยังมีซ่อมๆอีกหลายต้นเหมือนกันก็เกือบ 50-60 ต้นอ่ะ ครูโยมาทำก็เมื่อวานนั้นก็ทำไปได้ประมาณสัก30กว่าต้น เดี๋ยววันนี้ก็มาทำอีกหลายต้นเหมือนกัน แต่ครูโยจะมาให้เพื่อนๆดูว่าการเปลี่ยนยอดเสียบยอดเนี่ย เขาทำกันยังไง มันก็มีหลายหลายแบบเหมือนกัน แต่วันเนี้ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึง อันเนี้ยมันเป็นพันธุ์ทุเรียน เขาได้รับการ เปลี่ยนยอดมาแล้วต้นนี้เป็นทุเรียนพื้นเมือง แต่ตรงเนี้ยเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเนี่ยเห็นรอยต่อนี่ คือเขาเสียบยอดมาแล้ว นะครับ แต่เจ้าของไร่เนี่ยเขาจะไม่ได้ปลูกเลย เพราะเขาบอกว่า มันโตช้าเขาเลยเพาะทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง เป็นต้นต่อไว้แล้วก็เอาต้นเนี้ยมาเสียบยอดต่อเสียบยอดอีกทีนึง มันก็เหมือนกับซ้ำซ้อนไป <laughs> ซ้ำซ้อนมา แต่ให้ครูโยมาทำครูโยก็ทำให้เขาตามที่เขาต้องการนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำของครูโยเลยนะครับ ว่าทำอย่างไรบ้าง ลองก่อน อันนี้ เป็นทุเรียน อายุประมาณเกือบประมาณ2ปีนะ2ปีเขาก็ปลูกไว้ เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ต้นก็กำลังสวยเลย แต่ครูโยก็จะมา เปลี่ยนยอดตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ด้านหลังตรงเนี้ยเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ติด ด้านหลังนี่จะมีแผลอยู่ แต่เดี๋ยวครูโยมาทำ แต่จะเปิดให้เพื่อนๆดูชัดๆ ครูโยจะติดประมาณแถวๆนี้ นี่ตรงนี้เดี๋ยวครูโยจะติดประมาณแถวนี้ พอดีมีน้องเข้ามาช่วย ด้วยนี่ ได้เลยครับ การวางต้นเนี่ยครูโยก็จะดูว่า เป็นต้นเอียงมาทางนี้เห็นไหมเพื่อนๆดูเนี่ย ต้นเขาจะเอียงมาออกด้านนอก แล้วก็จะเพื่อที่จะกด ตรงนี้ไปติดกับต้นแม่ต้นต่อ
โอเคครับ
อันนี้ก็แขวนต่อเสร็จแล้วนะครับ อย่างนี้ยังไม่ติดนะครับ ต้องทำต่ออีกอุปกรณ์ก็มีสภาพพลาสติกแบบนี้ก็ไปหาซื้อตาม ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรก็จะมีขาย บอกเขาว่าเป็นพลาสติกสำหรับ เปลี่ยนยอดเสียบยอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ลักษณะแบบนี้มานะครับ แล้วคุณโยก็จะตัดเป็นแผ่นแบบนี้ การทำนะครับก็จะปาด ต้นตอก่อน วัดระดับนี้ประมาณนี้แล้วก็จะปาดต้นตอ ปาด ประมาณแบบนี้ แล้วก็วัดระยะต้นนี้ประมาณนี้ ก็จะปาดเป็นสองด้านเลยนะครับ ด้านต้นตอกับด้านต้นพันธุ์ นะครับ แล้วก็ เอาเข้ามา ติดกันนี่ เพื่อนๆดูนี่ แล้วก็พันผ้าพลาสติก ตอนพันผ้านี่ก็สำคัญนะครับ เพราะว่า ดึงเสร็จแล้วก็พอเราพันเสร็จเราจะต้องดึงให้ พลาสติกเนี่ยเขาจะยืดๆหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะให้เขารัดแน่น ถ้าไม่แน่นเนี่ยโอกาสไม่ติดก็สูง เนี่ยคุณโยก็จะดึงเป็นระยะระยะพอพันทีก็จะดึงทีนึง พอเดี๋ยวพอพลาสติกเขาให้ตัวแล้วปุ๊บมันก็จะ รัด มันก็จะแน่นเข้าไปอีก อันนี้พลาสติกสั้นไป ก็เดี๋ยวเขาเอาอีกชั้นนึง เตรียมอุปกรณ์ไว้ได้ในกระเป๋า อันนี้ก็เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนยอดทุเรียนอีกวิธีหนึ่ง ที่วิธีนี้จะง่าย เพราะว่าจะมีต้นตอต้นเนี้ยต้นพันธุ์ต้นเนี้ยเขายังโคนเนี่ยเขายังเลี้ยงหาอาหารได้อยู่ ต้นนี้ก็ยังไม่ เหมือนกับว่า โอกาสติดก็สูงมากกว่า แต่ถ้าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เขาจะตัดยอดเอามาเปลี่ยนยอดตรงนั้นนะก็จะทำยากหน่อยแต่คุณโยก็ทำเป็น เหมือนกัน เดี๋ยวพอ ทิ้งไว้ประมาณสัก ที่จริงอ่ะประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถจะติดได้แล้ว แต่ที่จริง ในความเป็นจริงเนี่ยถึงเดือนติดแล้วเนี่ยเราจะต้องไม่แกะพลาสติกเขาเราต้องปล่อยทิ้งไว้อีกประมาณสัก 3-4 เดือนก็ได้ เพราะว่าให้แผลเขา เหมือนกับว่า ติดแน่นๆชัวร์ๆแข็งแรงแข็งแรงเดี๋ยวลองไปดูว่า ต้นอื่นๆที่เขาทำไว้เป็นยังไงบ้างลองมาดูต้นนี้ก็ได้ตามพยม แต่ถ้าต้นนี้เขาเสียบยอดแบบ เหมือนเขาจะตัดยอด แบบนี้มาเนี่ยยอดแบบเนี้ยเขาจะตัดแค่ประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็มาแปะที่ต้นเลย นะครับคนละแบบกับที่ครูโยทำ อันนี้แบบนี้จะต้องฝีมือหน่อย จะยากหน่อยแต่ครูโยก็ทำเป็นนะแต่วันนี้พอดีเขาต้องการแบบนั้น ครูโยก็ทำแบบนั้นให้นะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนยอดอีกแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านแต่ต้นบนเนี่ยจะเป็นทุเรียนพันธุ์ที่เจ้าของไร่เขาต้องการ นะครับแล้วเขาจะปลูกเพื่อนๆก็อาจจะงงว่าทำไมไร่นี้ปลูกทุเรียนและปลูกกล้วยไว้เยอะ ที่จริงกล้วยเนี่ยจะเป็นกล้วยแบบเขาปลูกติดที่มาสักระยะหนึ่งแล้วมาลงปลูกทุเรียนที่หลังเจ้าของไร่เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะไหนๆก็ มีกล้วยอยู่แล้วก็เลยไม่ ต้องการให้กล้วยเนี่ยเป็นร่มเงาของทุเรียนก็เลยเก็บกล้วยไว้นะครับก็ ที่จริงสำหรับคุโยเนี่ยถ้าเป็นกล้วยน้ำว้ากับทุเรียนเนี่ยไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่แต่ถ้าเขาปลูกอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็เพราะว่าทุเรียนก็ยังโตอยู่ นะครับ เพื่อนๆเรามาดูดินที่เนี่ยดินที่นี่เขาจะเป็น ค่อนข้างจะมีดิน เป็นดินเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นดินทรายแล้วก็จะมีหินผสม แต่ ที่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะบ่อน้ำ ใหญ่ๆอยู่3บ่อ ก็เลยทำให้มีการเนี่ย เดินท่อประปามาเดินท่อมาเพื่อที่จะติดสปริงเกอร์และรดน้ำก็ทำให้สะดวกต่อการดูแลนะครับ ค่อนข้างวางแผนการจัดการที่ดีไร่เนี้ย คิดว่าอนาคตก็คง ได้กินทุเรียนพันธุ์ดีๆจากไร่นี้ นะครับผม เพื่อไปทำต่อ สำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาตลอดขอบพระคุณมากครับ ตรงนู้นก็มีเนี่ยลูกน้องครูโยทั้งนั้นเลยมาช่วยทำ เด็กๆเด็กๆของครูโย
ถามคนเดียว